ไป ไป สปายมาทำอะไรวันนี้ มาทำอะไร เอ๊ะ มาทำอะไรครับ เอ๊ะ มาหยัง มาทำอะไร มาเที่ยวแปลงข้าวโพดยายทูล ไปดูแปลงข้าวโพดแล้ว คุณว่า เห็นบ่พุ้นล่ะ แปลงข้าวโพดอ่ะ ฮะ ย่างมา ไปเบิ่ง ไปเบิ่งข้าวโพดมันเร็ว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว มาดูเร็ว มาดูข้าวโพดเร็ว แปลงข้าวโพดยายทูลครับ กำลังเกิด มาพี้ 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 ไป มาพี้ มาพี้ <laughs> บ่ขึ้น บ่ขึ้น มาพี้ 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 สิไปไส กลับแล้วบ่ ฮะ ไปไส กลับแล้วเหรอ มา มากลับบ้านแล้ว ขี่จักรยานแล้ว กลับบ้านแล้ว อีน่าไปแล้ว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว จ้าก่อน จ้า จ้า